สวัสดีครับ ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้มา จะมาสอนวิธีการเย็บโลโก้นะครับ วิธีการเย็บโลโก้แบบถักด้วยด้ายเทียนว่าทำแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมมีชิ้นงานตัวนี้เลยนะครับ นะ ตัวเนี้ยลูกค้าต้องการโลโก้เป็นงานถักนะครับ เหมือนโปโลไทที่ผมเคยทำไปนะฮะ แต่ ลูกค้าให้โจทย์มาว่าตอนนี้มันเป็นทรงกลมนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นทรงหยดน้ำนะฮะก็ไปดูกันว่าวิธีออกแบบของผมจะทำแบบไหน ก็จะถูกใจลูกค้าหรือไม่นะฮะก็ลองติดตามผลงานของผมดูนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็จะไปชมวิธีการทำก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะโจทย์ลูกค้า ต้องการทรงเป็นทรงหยดน้ำนะฮะก็ ผม ได้ทำการเอากาว ทาก่อนนะครับเนี่ยฮะ ทาให้มันหมาดๆนะครับ เพราะว่าเวลาตัดด้ายของ ผ้าเนี่ยมันจะได้ไม่ลุ่ยนะครับ ให้กาวเป็นตัวประสาน นะฮะเดี๋ยวผมจะเอาหนังสีดำเป็นชั้นแรกก่อนนะลองลองแปะดู เดี๋ยวผมจะตัดลงกระดาษก่อนก่อนที่จะแปะลงหนังนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าโลโก้ตัวเนี้ยเป็นโลโก้ผ้านะครับ เป็นปักผ้ามา ด้านขอบสีแดงเนี่ยจะเป็นรอยผ้านะครับ เวลาเราตัดโลโก้เราก็ให้ตัดออกมา จากขอบมันนิดนึงนะครับ เพื่อเอาไว้ทำการถักนะครับ ถ้าเราเอาส้อมตอก ตอกที่ขอบสีแดงได้ของ การปักเนี่ยมันจะขาดแล้วก็จะดูไม่สวยนะ อีกขั้นตอนหนึ่งผมตัดกระดาษมานะครับ เนี่ยผม ขีดแล้วนะครับ ขีดดินสอ การการทำ pattern ก็คือ เราทำแค่ครึ่งเดียวพอแล้วเราใช้วิธีการ Copy เอา Copy ยังไงก็คือเราพับเนี่ยครับ พับให้เป็นมุมนะฮะ พับเสร็จปุ๊บเราวาดด้านนี้เลย ตัวนี้โลโก้ที่ผมขีดไว้นะ เอา โลโก้วางแล้วก็ขีดนะครับ เพื่อจับศูนย์กลางนะครับ ของครึ่งวงกลมนะฮะ พอจับศูนย์กลางได้เราเขียนเลยว่าเราต้องการรูปแบบไหน อันนี้คือต้องการเหมือนรูปหยดน้ำนะ เราก็วาดนะวาดวาดครึ่งเดียว หลังจากนั้น ก่อนที่เราจะตัดเราพับเลยครับ เนี่ยมันเป็นรอยรอยรอยขีดของเราละพับ เนี่ย พับเสร็จปุ๊บ เราตัดอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนอีกด้านหนึ่งที่เราเขียนไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ตัดแล้วก็มาดูให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะตอนนี้ผมได้ทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตัดฝั่งเดียวนะครับ มันก็จะได้สองฝั่งเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอาโลโก้ลองวางดูก่อนนะฮะ นี่เลยเป็นลักษณะหยดน้ำแบบนี้ ตอนนี้ยังดูไม่สวยนะครับแต่ผมจะเล็มนะเล็มตัวกระดาษให้เข้ามานิดนึงนะฮะ ผมว่ารู้สึกว่ามันใหญ่เกิน เดี๋ยวดูขั้นตอน ต่อไปเนาะ ครับตอนนี้ผม ได้ทำการแปะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาสีขาวมาตัดสีดำนะฮะข้างในเป็นสีแดง อ่าสีมันก็จะโดดเด่นขึ้นมานะตอนนี้รอ อ่า ถักตอกนะครับ ตอกเสร็จแล้วเราก็จะไปถักนะฮะ ส่วนนี้ด้านหลังนะครับหลังจาก ที่เราตอกเสร็จแล้วถักมันจะมีรอยเย็บอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็จะปิดด้วยหนังตัวนี้อีกทีหนึ่ง ลักษณะของงานนะครับ ประมาณนี้เลยจะมีมิตินะครับนะฮะความสูงขึ้นมานิดนึงนะตอนนี้อาจจะยังไม่ดูไม่สวยครับเดี๋ยวรอถักก่อนแล้วก็จะสวย รอชมนะครับ นะครับตอนนี้ผมได้ตอกนำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะลักษณะประมาณนี้นะฮะ ดำตัดขาวโลโก้เป็นสีแดง ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะตอกเป็นพุนเลย ตอนนี้ก็อาจจะดูยังไม่สวยนะครับเดี๋ยวรอถักก่อนนะผมจะถักด้วย ด้ายด้ายสีเหลืองทองนะครับตัวนี้นะฮะ รูปแบบในการถักนะฮะผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ ที่ที่ผมทำคลิปหัวข้อว่าการต่อหนังนะฮะการต่อหนัง ก็ลองย้อนไปดูนะครับตัวนี้ก็สามารถดัดแปลงมา เป็นการถักรูปโลโก้งานสองชิ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าลักษณะงานออกมาแล้วจะดูสวยแค่ไหนนะครับรอชมนะครับ หลังจากที่ผม นั่งถักมาได้ สักระยะหนึ่งนะฮะได้รอบไปครึ่งหนึ่งละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวรอติดตามชมไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะด้านหลังลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ ร่องรอย ตอนนี้ผมได้ทำการ ถักนะครับ ทั้งหมดสามรอบเป็นที่เรียบร้อย เหลือรอบสุดท้ายนะครับ ด้านขอบนะฮะผมก็ได้ทำการทากาวนะฮะด้านหลังจะเป็นงี้เป็นฟองน้ำนะฮะ เพื่อ ให้มัน ชิ้นงานมันนูนเป็นมิตินะครับนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นหนังสีดำที่ผมจะประกบติดด้านหลัง แล้วก็ถักขอบนะครับ ถักขอบอีกวิธีหนึ่งนะฮะถักขอบด้านมุมนะขอบ ผมก็ได้ทำการสอนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะการถักขอบนะฮะสามารถย้อนวิดีโอไปดูได้นะครับ หรือไปดูใน คลิปต้นๆที่ผมลงไว้การ ถักขอบด้วยด้ายเทียนนะฮะ ก็ลองย้อน ไปดูคลิปเก่าๆนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มถักแล้วนะครับ ถักขอบด้ายเทียนเป็นสีดำนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้ขั้นตอนก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีกรอบหนึ่งนะฮะ สำหรับการถักด้ายเทียนนะฮะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะทำตามนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ผมก็จะมีคลิปสอนนะฮะที่ทำ สอนเย็บสอนถักสอนอะไรอยู่ในช่องของผมแล้วนะฮะ พี่ๆน้องๆสามารถ ทำตามกันได้ ก็ตอนนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรครับ วันนี้ตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ จนตอนนี้บ่ายสามละ ก็ใกล้จะเสร็จละ นะฮะ ลองดูนะครับ ด้านหลังนี่เลยเป็นหนังล้วนๆนะฮะ ด้านข้างมีมิตินะครับ มีความสูงของโลโก้นะครับ รอยลูกหยดน้ำนะครับ เล่นลายด้วยการถักขอบได้ด้ายเทียน หรือตัดขอบด้วยสีขาวนะครับ มันจะดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึง รอใกล้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับ นะครับ โลโก้ยันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะงานของผมประมาณนี้เลยครับ มันจะมีความนูนมีมิตินะครับนะฮะ ถักได้สามสีนะครับ นะครับสีเหลืองทอง สีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแทนแล้วก็สีดำนะครับ ทั้งหมด สามชั้นนะครับนะฮะมีชั้นแรกเป็นสีดำนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะฮะโลโก้ที่ลูกค้าเอามาให้เป็นโลโก้ผ้านะครับ นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปทำ อะไรเนาะเอาไปเป็นแบบไหนก็ไม่ได้ถามนะครับ เพราะว่าลูกค้าดูจากโปโลไทป์มาบอกว่าอยากให้ถักเป็นโลโก้งานมือประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ด้านหลังก็เป็นสีดำนะฮะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับงานตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าจะมารับเองนะครับ ที่ร้าน ก็ใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ ตัวนี้โลโก้ซึ่งค่อนข้างใหญ่มากนะครับเนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกที่จริง prototype มันจะเล็กกว่านี้นะครับ เล็กกว่าโลโก้สีแดง ก็ใช้เวลาประมาณ ถึงสี่โมงเย็นนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ ถึงสี่โมงเย็นก็ ใส่ใจทุกจุดนะครับ ทุกรายละเอียดก็จะคิดหนักหน่อยตรงเรื่องสีนะครับ ว่าเราจะเอาสีอะไร match กับสีอะไรนะ ทุกอย่างทำด้วยใจนะครับ อยากให้สวยที่สุดและพอใจที่สุดสำหรับลูกค้านะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจงานแฮนด์เมดก็ติดต่อมาที่เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ YouTube มือใหม่หัดทำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ